สี่สิบบาทได้สี่ร้อยเพชรคุ้มสุดๆไปดู สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้พี่บอมจะมาสอน อ่าแท็กติกเติมเพชรนะครับเขาเรียกว่าแท็กติกหรือเปล่านะครับก็นี่ครับสามวันเท่านั้นเติม AirPay บน Google Play คุ้มสุดจ่ายสี่สิบบาทรับสี่ร้อยเพชรโอ้โห ไม่รู้จะคุ้มขนาดไหนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยอย่างที่พี่บอกไว้ก็คือเติมยังไงใช่ไหมครับก็ตรงนี้ครับจะเข้าให้ดูนะครับ AirPay นะครับนี่ทุกคนรับฟรีเพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัดหนึ่งไอดีต่อหนึ่งครั้งนะฮะเราได้เจ็ดสิบบาทเราเติมไปก่อนนะฮะสามสิบห้าบาทสองครั้งนะครับแล้วเราก็มากดรับใช่ไหมโอ้โห ทุกคนสี่ร้อยบาทสี่สิบ สี่สิบเพชรเอ้ยสี่สิบบาทโอ้โหมาเดี๋ยวพี่บอมจะลองเติมดูนะครับว่าทำได้จริงๆหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมาขอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ จึ๊ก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  อ่าอย่าเพิ่งชวนมานะครับเราคลิกเติมเกมปกติเลยนะฮะแล้วก็เชื่อมระบบผ่าน AirPay นะครับโอ้โห มันจะอะไรจะดีขนาดนั้นนะครับ โอ้โหจริงๆนะครับ ผมขอเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้นะผมขอเซ็นเซอร์นะครับโอเคนะแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเอาใหม่นะครับก็ คลิกที่สามสิบห้าบาทนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการใส่หรือว่าสั่งซื้อใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับอ่าผมก็ใส่ไปนะครับตามนี้นะครับอ่าตรงรหัสอะไรไม่ผมขอเซ็นเซอร์แล้วกันนะครับขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็รอแบบนี้นะครับอืมเติมเงินสำเร็จนะฮะรอเพชรเข้านะฮะนี่หนึ่งร้อยเพชรนะครับ อ่าสำคัญคือเราต้องมีเงินในบัญชีก่อนประมาณหนึ่งร้อยนะใน AirPay นี่แหละนะครับอ่ะผมจะเติมให้ครบสองครั้งก่อนนะครับอันนี้เราเติมไปสองครั้งก็เป็นเงินเจ็ดสิบบาทเนาะ โอเคมา ต่อครับ เรียบร้อยเข้าไปแล้วนะครับอีกร้อยหนึ่งนะฮะอ่าเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มาดูตรง AirPay นะครับ จึ๊กตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ครบแล้วนะทุกคนนะฮะเราก็กดออกก่อนนะครับ แนะนำให้กดออกก่อนแหมเงินเราลดไปละ ลดครบไปหมดละนะครับทุกอย่างละนะครับ ผมก็จะไปหน้าหลักก่อนนะครับแล้วก็เข้าตรง Google นะครับตรงลิงก์อ่ะเออมันจะมีลิงก์ให้นะครับอืม อ่าแป๊บหนึ่งนะครับนี่โปรโมชั่นเติมเกมนะครับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็จะลิงก์ไปที่ที่ AirPay นะครับตามนี้เลยนะฮะเราเติมไปแล้วสองครั้งนะครับทุกคนจำไว้นะครับนี่เรารับก่อนนะครับรับคืนก่อนสามสิบบาทนะฮะรับคืนห้าบาท รับคืนนะฮะเรียบร้อยได้ได้คืนสามสิบละนะครับแล้วก็ข้างบนล่ะทำยังไงนะครับ จำกัดสิทธิ์หนึ่งครั้งบัญชีใช่ไหมก็คือเติมครั้งที่สามนะฮะก็ต่อไปนี้แหละอีกสองครั้งของผมใช่ไหมก็จะได้คืนอีกเจ็ดสิบตอนนี้คือผมเท่ากับผมเติมไป สามสิบบาทนะครับตอนนี้คือผมเติมไปสามสิบบาทอยู่อ่ะผมจะเติมอีกสักสองครั้งนะครับเนี่ย สองครั้งนะฮะกดไปครับ ให้ครบให้ครบสี่ร้อยนะ อีกครั้งที่สามนะครับทุกคน จดไว้ก่อนก็ได้นะครับอ่าถ้าไม่เชื่อนะฮะนี่ครั้งที่สามนะครับเรียบร้อย เพชรเข้าเลยนะฮะอ่าดูนะครับครั้งที่สี่นะครับสี่ร้อยนะ อ่าครั้งที่สี่ปึ๊บ เดี๋ยวรอหมุนแป๊บหนึ่งนะฮะหมุนไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานนะฮะสำหรับอ่าการเติมใน AirPay นะครับก็ใช้เวลาไม่นานนี่ สี่ร้อยเพชรเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วเราก็ไปที่หน้า AirPay เมื่อกี้นะครับ จึงนี่ครับสาม สี่ใช่ไหมยังไม่ยังไม่มาใช่ไหมทุกคนก็ปิดไปก่อนนะครับเพราะว่ามันระบบมันอาจจะแบบ error อะไรหรือเปล่านะฮะเราก็ไปคลิกหน้าเกมก็ได้ออกเกมเข้าใหม่หรือว่าคลิกหน้าเกมก็ได้จะง่ายกว่านะครับตรงที่พี่บอมคลิกตอนตอนต้นคลิปอ่ะอ่ะเราก็รับคืน นี่ครับ รับคืนเจ็ดสิบบาททุกคน โอ้โหเท่ากับเราเติมไปสี่สิบบาทนะฮะได้มาสี่ร้อยเพชรแล้วได้แต้มมาแลกของรางวัลอีกนะครับซึ่งแต้มพวกเนี้ย ที่พี่บอมแลกมาแล้วอ่ะก็คือ ยังไงอะครับเออเอามาแจกทุกคนไงเป็นโค้ดนะครับอ่าเคล็ดลับนะฮะตรงนี้นะครับก็มาสอนแล้วนะครับสำหรับคนที่แบบ อ่าอยากรู้อยากเห็นอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่บอมเติมยังไงอะไรไงนะครับเติมตรงนี้นะครับอ่าเราได้นี่ครับเพชรมาแล้ว นี่ นี่ นี่เด้งเด้งทีหนึ่งสวยงามนะครับนี่แหละครับการเติมเพชรที่ดีที่คุ้มนะครับแล้วเราก็เข้า AirPay ดูนะครับมา ดูว่าพี่บอมเหลือเพชรเหลือตังกี่บาทแน่เราเติมไปแค่ สี่สิบบาทนะครับเพราะว่าพี่บอมมีสามร้อยสิบบาทนะฮะหมดไปสี่สิบบาทนะครับดูประวัติได้นะฮะนี่ประวัติการทำรายการนี่ครับ เราเติมไปสี่รอบหนึ่ง สอง สาม สี่เราได้คืนมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบโอ้โหเติมไปแปดได้คืนมาแปดสิบเติมไปหนึ่งร้อยสี่สิบก็เท่ากับเรา หมดเงินหมดทองไปสี่สิบบาทได้สี่ร้อยเพชรอันนี้คือมาสอนแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่มี AirPay อย่าลืมเติมเกมนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้ของ AirPay นะฮะก็ลองจัดกันดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมใหม่เดี๋ยวพี่บอมมารีวิวนะครับขออนุญาตออกเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่งนะครับไปเลยโอเคครับก็อยู่ในหน้าเกมไปเรียบร้อยเพชรเราก็เข้าหมดแล้วใช่ไหมสี่สิบบาทได้สี่ร้อยเพชรโอ้โห ก็ขอบคุณ AirPay และ กิจกรรมดีๆแบบนี้ทาง Garena Free Fire ด้วยละกันนะครับก็ให้ผม Tbom Channel มาสอนทุกคนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบใจแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้พี่บอมด้วยละกันละกันนะครับผมนะเติมสี่สิบบาทได้แค่เอ้ยได้ไปถึงสี่สิบเอ้ยสี่ร้อยเพชรโอ้โหพูดผิดพูดถูกเลยนะฮะตื่นเต้นได้เพชรฟรีๆนะครับแล้วก็เอาเพชรแบบนี้นะครับมาทำกิจกรรมนี่ครับ มายาลาบนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เข้ามาแล้วนะครับก็ ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมได้ หกสิบเจ็ด นะครับ ก็เวลากิจกรรมนะครับ ก็ยังมีให้เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับนะ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า เลยนะครับ โอ้โหนะ มี สาม ประตู ผมเลือกประตู สาม นะครับ ผมไม่ได้เปิดให้ดู ผมขอโทษด้วยละกันนะครับ นี่ครับ มีแบบเปอร์เซ็นต์ลดก็คือชุดเนี่ย โคตรถูกเลยทุกคนดูดิ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เพชร แล้วก็เราสามารถหมุนในนี้ได้ด้วยฟรีหนึ่งครั้งนะ มีท่าเต้น มีกระเป๋า โอ้โห เพียบเลยนะครับ แบบนี้แบบนี้นะ เราก็ซื้อซื้อไปนะครับ อ่ะ คลิกไปนะครับ เราอยากได้อะไรนะครับ ก็ลองคลิกดูนี่นะครับ มี เอ เค Dragon ด้วยนะครับ โอ้โห เนี่ยถามจริงๆเนี่ยก็คือแบบ skin ปืนนี่คุ้มมากเลยนะทุกคน แค่ร้อยกว่าเพชรนะฮะ ถ้าเราไปสุ่มสิบกล่องมันเป็นประมาณสามร้อย หกร้อยเลยนะ โอ้โห ก็แพงพอสมควรนะครับ skin เนี่ยนะครับ ก็มีท่านั่งบัลลังก์ด้วยนะครับ มีกระเป๋า มีสัตว์เลี้ยงนะฮะ ก็ลองดูแล้วกัน มีฮายาโตะ โอ้โห คุ้มมากๆ มีชุดนะฮะ ผมไม่อยากพูดมากเลยนะครับ มีกระเป๋า มีอะไรเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวรอเพชรผมเข้าก่อนนะครับ ผมก็จะมาเปย์ให้ดูแล้วกัน แต่เนี้ยคือรีวิวคร่าวๆให้ดู สามารถหมุนฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ รับชุดฟรี ชุดแรของแรได้เลยนะครับ ส่วนตัวก็ชอบชุดนี้อยู่นะ ว่าไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ สำหรับมายาลาบนะ แต่ถามว่ากิจกรรมดีไหม ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะ อืม โคตรเท่นะครับ ชุดก็เท่นะครับ สุดๆเลยเหมือนกันนะฮะสำหรับสายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับ สำหรับสายฟรีก็นี่เลยครับ ชัยชนะก็อย่าลืมไปหากันนะครับ นี่แค่ลงเล่นให้ครบเนาะ ก็รับหน้ากากแล้วนะครับ ก็สวยสดหมดจดเหมือนกันนะครับ สำหรับหน้ากากนะ โอเค สำหรับไอเทมอื่นๆ อะไรอื่นๆตามมาเดี๋ยวก็ตามมาแล้วนะครับ อย่างเช่นนี่ครับ กิจกรรมวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ให้เราไปดูให้ครบ สองแสนห้าหมื่น คน เราก็รับไอเทมฟรีๆแบบนี้ สี่ เซตไปเลยนะครับ อ่า ถือว่าดีนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกครับ ประหลัดลาออกเขาบอกว่าสุดจัดนะครับแหมสุดจุดจริงๆ <laughs> ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ตรงทะเลทรายนะ ผมได้บอกไปหรือยังผมไม่แน่ใจนะครับ ก็อยู่ตรงไหนใช่ไหมทุกคนอาจจะงงนะครับ ก็อยู่ตรงบ้านแฮฟตันนะครับ อืม บ้านแฮฟตันนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ อืม จับ จับจนสู่สองจุดนี้ไว้นะครับ แล้วก็โดดปุ๊บนี่คำว่าบ้านนะครับ อืม ตัวนอนหนูนี่แหละ สระอานอนหนูเนี่ย ทุกคนก็โดดแล้วก็ไปหากันเลยนะครับ หวังว่าจะได้ทุกคนนะครับ ผมก็สะสมพอสมควรแล้วนะ อ่า สะสมไว้ เดี๋ยวมาเปิดทีเดียวเนาะนะครับ อ่า ทำคลิปเปิดทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมว่าทุกคนจะชอบใจและไม่ชอบใจอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ให้ Tbom Channel ด้วยละกันนะครับผม สำหรับการเติมแบบนี้นะครับ สี่สิบบาท รับไปเลย สี่ร้อย เพชร หาไม่ได้อีกไหนอีกแล้วนะครับ ยังไงก็มาเติม AirPay กันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืม AirPay แล้วก็อย่าลืม Free Fire อย่าลืม Tbom Channel ด้วยละกันนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย และรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ